ฮัลโหล สวัสดีค่ะ มาพบกันอีกแล้วนะคะ กับ mimi the tarot ค่ะ และคลิปนี้นะคะก็เป็นดวงนะคะ การงานการเงินความรักนะคะ ของชาวราศีกุมภ์ประจำเดือนเมษายนนี้ค่ะ สำหรับชาวราศีกุมภ์นะคะ เราได้แบ่งเป็นแบบตะวันตก สามารถเลือกดูได้นะคะ ทั้งแบบลัคนาแล้วก็ราศีค่ะ สำหรับการอ่านไพ่ในครั้งนี้นะคะ ก็จะเป็นของคนที่พลังงานตรงกันค่ะ สำหรับบางคนบางเหตุการณ์ก็อาจจะเกิดขึ้นไปแล้ว บางเหตุการณ์ก็อาจจะยังไม่เกิดนะคะ แต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วก็อย่าลืม mimi the tarot ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในเดือนนี้ค่ะ การงานของชาวราศีกุมภ์จะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ มาเช็คกันที่พลังงานปัจจุบันกันเลยนะคะ สำหรับดวงการงานของชาวราศีกุมภ์นะคะ ดูเหมือนว่าก่อนหน้านี้อะค่ะ จะใช้ความพยายามมาอย่างหนักนะคะ แต่ว่าเหมือนกับว่าสิ่งที่เราหวังหรือว่าเป้าหมายที่เราตั้งใจไว้อะค่ะ มันไม่ได้เป็นไปตามเป้านะคะ เราก็เลยรู้สึกว่า เฟล เสียใจ หรือว่ารู้สึกผิดหวังกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นอยู่อะค่ะ เราจะมาดูกันบ้างนะคะว่าแล้วในเดือนนี้อะค่ะ ในเรื่องการงานของคุณจะเป็นไปยังไงบ้างนะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าชาวราศีกุมภ์อะค่ะ อย่าเครียดหรือว่าวิตกกังวลไปเลยนะคะ สิ่งที่มันเกิดขึ้นแล้วอะค่ะ จริงๆแล้วมันอาจจะพาเราอะค่ะไปสู่สิ่งที่ดีกว่าก็ได้นะคะ ก่อนหน้านี้อะค่ะ ถ้าเกิดว่าใครมีทีมงานนะคะ อาจจะเป็นทีมงานที่ยังไม่ได้ดั่งใจเราสักเท่าไหร่ แล้วก็เป็นทีมงานที่เหมือนชอบทำอะไรที่มัน ไม่นำงานเราไปสู่ความสำเร็จอะค่ะ อาจจะทำอะไรลับหลังด้วยก็ได้เช่นกันนะคะ ดูคุณจะรู้สึกว่าก่อนหน้านี้เป็นอะไรที่มันควบคุมสถานการณ์ได้ยาก แล้วก็ มีหลายๆอย่างที่มันไม่ลงตัวค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วสิ่งที่มันเกิดขึ้นที่ทำให้คุณผิดหวังอะค่ะ มันอาจจะนำพาคุณนะคะไปสู่สิ่งที่ดีกว่า หรือว่าไปสู่สิ่งที่มันจะทำให้คุณเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรบ้างนะคะ เกี่ยวกับการงานของคุณในช่วงนี้ค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ เหมือนตอนที่เราพูดไปเมื่อกี้เลยนะคะ ก็คือว่าการงานของคุณนะคะ มันจะนำพาคุณนะคะไปสู่ความสำเร็จค่ะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกก็คือว่าความสำเร็จไม่ได้อยู่ไกลแล้วนะคะ อยู่ใกล้ๆนี่เองค่ะ ไม่ใช่อะไรที่เกินเอื้อมนะคะ ดูเหมือนว่าคุณนะคะ ไม่ต้องพยายามมากขึ้นไปอีก หรือว่าใส่ความพยายามมากขึ้นไปอีกนะคะ คุณแค่ทำอะไรที่มันสบายๆชิลๆ แล้วก็ปล่อยไปตามสถานการณ์ค่ะ ถ้าเกิดว่ามันผิดหวังแล้วก็โอเคค่ะ เริ่มต้นใหม่ แล้วก็ทำสิ่งใหม่ๆนะคะ เชื่อใจตัวเอง เชื่อสัญชาตญาณตัวเองค่ะ แล้วความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นนั่นเองค่ะ ไพ่อยากจะฝากอะไรถึงความสำเร็จของคุณ หรือว่าการงานในเดือนนี้ไหมคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คืออยากให้ชาวราศีกุมภ์อะค่ะ เข้มแข็งเข้าไว้นะคะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะคะ ให้เป็นตัวของตัวเอง แล้วก็ยึดมั่นในเป้าหมาย แล้วก็ชัยชนะของตัวเองเข้าไว้ค่ะ ไม่ว่าเกิดอะไรขึ้นนะคะ ให้ตกตะกอนกับตัวเอง ถามคำถามกับตัวเอง แล้วก็คิดกับตัวเองนะคะ อย่าใช้อารมณ์เด็ดขาดนะคะ ให้ใช้เหตุผล แล้วก็เป็นเหตุผลที่นำไปสู่ความสำเร็จด้วยค่ะ แล้วตอนนั้นนะคะ การเฉลิมฉลอง แล้วก็ข่าวดีก็จะไล่ล่าคุณเองค่ะ จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงการงานของคุณค่ะ เรามาดูกันบ้างนะคะว่าแล้วการเงินจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ในเดือนนี้ค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าพลังงานปัจจุบันนะคะ ในเรื่องการเงินของคุณเป็นยังไงกันบ้างนะคะ ตอนนี้ค่ะ การเงินในช่วงนี้อะค่ะ ดูดีมากๆเลยนะคะ ดูเหมือนว่าคุณน่ะค่ะสามารถที่จัดการดูแลแล้วก็บริหารการเงินได้ด้วยตัวเองนะคะ แล้วคุณก็รู้สึกว่าการเงินมันเริ่มมั่นคงมากขึ้นเรื่อยๆ สามารถที่จะขยับขยายหรือว่าวางแผนอนาคตไปได้นะคะ เร็วๆนี้ก็มีเกณฑ์นะคะที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะคะ หรือว่าจะออกผลิตภัณฑ์ใหม่ๆ ทำงานใหม่ๆ โปรเจกต์ใหม่ๆได้ด้วยเช่นกันค่ะ จะมาจากสิ่งที่คุณรักคุณชอบนะคะ แล้วก็มี passion กับมันค่ะ แล้วทิศทางการเงินในเดือนเมษายนนี้อะค่ะของคุณจะเป็นยังไงบ้างคะ มาดูกันค่ะ สถานการณ์การเงินนะคะในเดือนเมษายนนะคะดูดีมากๆเลยนะคะเหมือนกับว่าตัวคุณเองอะค่ะเริ่มที่อยากจะออกเดินทางหรือว่าไปทำอะไรใหม่ๆนะคะอยากจะมุ่งหน้าไปสู่สิ่งที่ดีกว่าในตอนนี้แล้วก็มีเงินมากขึ้นค่ะแล้วก็ประสบความสำเร็จด้วยนะคะดูเหมือนว่าการเงินของคุณนะคะในช่วงปลายเดือนนะคะหรือว่าอาทิตย์สุดท้ายนะคะของเดือนเมษายนนะคุณจะได้รับข่าวดีแล้วก็ได้รับเงินก้อนนะคะที่ทำให้ชีวิตของคุณนะคะมันอู้ฟู่มากขึ้นแล้วก็มีการเงินที่ดีมากขึ้นได้ด้วยเช่นกันค่ะ ถ้าอยากจะบอกหรือแนะนำอะไรเกี่ยวกับเรื่องการเงินของคุณไหมคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะดูเหมือนว่าเร็วๆนี้อะค่ะชาวราศีกุมนะคะอาจจะ มีเกณฑ์นะคะได้พูดคุย กับหุ้นส่วนนะคะหรือว่าคนที่เข้ามาร่วมโปรเจกต์นะคะจะมีการพูดคุยที่เหมือนกับว่าไม่ใช่การแตกหักเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะค่ะแต่จะเป็นการพูดคุยที่ประนีประนอมกันแล้วก็ปรับตัวเข้าหากันนะคะทำให้งานนะคะมันไปสู่ความสำเร็จได้มากขึ้นได้รับข่าวดีมากขึ้นนะคะ ดูเหมือนว่าถ้าเกิดว่าในช่วงนี้ค่ะต้องมีการปรึกษาพูดคุยกันนะคะ การทำอะไรที่ประนีประนอมกันปรับตัวเข้าหากันค่อยๆพูดค่อยๆจาจะนำความสำเร็จมาสู่คุณได้ด้วยเช่นกันนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันบ้างนะคะที่ความรักของคนโสดค่ะ มาดูพลังงานปัจจุบันของคนโสดกันบ้างนะคะว่าตอนนี้กำลังพบเจอกับอะไรในเรื่องราวของความรักกันอยู่ค่ะ สำหรับเรื่องราวของคนโสดนะคะดูเหมือนว่าในช่วงนี้อะค่ะคุณจะมีความสุขมากๆเลยนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของความรักอะค่ะคุณรู้สึกว่าตัวเองสดใสมากขึ้นแล้วก็เหมือนกับว่าเป็นเด็กมากขึ้นทำอะไรก็มีแต่ความสุขนะคะ แล้วก็ดูเหมือนช่วงนี้จะเป็นช่วงที่รักตัวเองมากๆเลยนะคะเป็นช่วงที่อยากจะเห็นคุณค่าของตัวเองแล้วก็ดูแล take care ตัวเองค่ะ เรามาดูกันบ้างนะคะว่าแล้วความรักของคุณนะคะในเดือนเมษายนจะเป็นไปในทิศทางไหนกันบ้างนะคะ สำหรับเรื่องราวในเมษายนนะคะ ดูเหมือนว่าตัวคุณเองนะคะ จะออกมาจากความคิดลบๆ หรือว่าสิ่งที่ทำให้เคยรู้สึกว่ากังวลใจเกี่ยวกับความรักนะคะ คุณจะตัดสินใจที่จะเลือกตัวเองแล้วก็รักตัวเองนะคะ บางทีอะค่ะ ตัวคุณเองอาจจะรู้สึกว่าเครียด หรือว่านอนไม่หลับ มีความคิดมากในบางครั้งนะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณได้อยู่ในสถานการณ์ที่ทำให้ตัวเองไม่มีความสุขอะค่ะ ในช่วงปลายเดือนนะคะ ดูเหมือนว่าตัวคุณเองจะตัดสินใจนะคะ เลือกสิ่งที่ทำให้ตัวเองสบายใจ แล้วก็เป็นความสุขของตัวคุณค่ะ มาดูกันบ้างนะคะว่าแล้วในเดือนนี้จะมีใครเข้ามาไหมนะคะ สำหรับในเดือนเมษายนนี้ค่ะ ตัวชาวราศีกุมเองนะคะ ค่อนข้างที่จะโดดเด่น แล้วก็มีเสน่ห์มากๆเลยนะคะ ทำให้มีคนนะคะที่อยากจะเข้ามาทำความรู้จักนะคะ คนคนนี้ค่ะจะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ หน้าตาดี แล้วก็ทำงานเก่งด้วยค่ะ เป็นคนที่พูดเก่งนะคะ เอาอกเอาใจค่ะ แต่ว่าดูเหมือนจะเป็นคนที่คุณไม่ได้สนใจสักเท่าไหร่นะคะ คนที่คุณสนใจค่ะจะเป็นคนที่มีอายุมากกว่า หรือว่าเป็นคนที่บุคลิกนะคะ นิ่งๆ เอ่อไม่ค่อยโรแมนติก ไม่ค่อยหวานสักเท่าไหร่ ดูเป็นคนที่เอาใจยาก เข้าใจยากอะค่ะ คนคนนี้ดูเหมือนกับว่าไม่ค่อยแสดงความรู้สึกกับคุณสักเท่าไหร่นะคะ แล้วก็ดูเย็นชา ดูแข็งๆอะค่ะ คุณเองก็เลยรู้สึกว่าเหมือนมันไม่สมหวัง เพราะว่าคนที่เราชอบไม่ได้ชอบเรากลับ หรือว่าไม่ได้แสดงความรู้สึกที่ดีต่อเราอะค่ะ ถ้าอยากจะแนะนำอะไรเกี่ยวกับคนโสดในเดือนนี้บ้างไหมคะ สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าคนโสดอะค่ะ ในเดือนนี้อยากให้โฟกัสตัวเองเยอะๆนะคะ แล้วก็เลือกทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ตัวเองชอบอะค่ะ เน้นการให้คุณค่าตัวเอง แล้วก็เห็นคุณค่าตัวเองค่ะ แล้วตอนนั้นนะคะ คุณจะมีความสุขนะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปวิ่งไล่ตามใคร คุณจะรู้ว่าตัวเองมีคุณค่า แล้วก็เลือกคนดีๆเข้ามาในชีวิตได้ เลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองได้ค่ะ ในช่วงนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่มีใครถูกใจ หรือว่ายังไม่สมหวังในความรัก ก็ดูแลเทคแคร์ตัวเองเยอะๆนะคะ แล้วเราจะรู้ว่าเราคู่ควรกับสิ่งดีๆค่ะ เราไปต่อกันเลยนะคะ ที่ความรักของคนมีคู่ค่ะ สำหรับดวงความรักของคนมีคู่นะคะ เรามาดูกันบ้างค่ะ ว่าตอนนี้พลังงานปัจจุบันคุณเป็นยังไงกันบ้าง กำลังพบเจอกับอะไรอยู่นะคะ สำหรับดวงความรักของคนมีคู่นะคะ ดูในช่วงนี้อะค่ะ ดูนิ่งๆนะคะ หรือว่าอาจจะมีใครสักคนนะคะ ไม่คุณก็คู่ของคุณนะคะ ที่ยังป่วยอยู่หรือว่ารู้สึกไม่ดีอยู่นะคะ เอ่อ ถ้าพูดถึงเรื่องความรักความสัมพันธ์นะคะ มีการวางแผนอนาคตร่วมกันนะคะ แล้วก็ในเร็วๆนี้หรือว่าในปลายเดือนนี้ค่ะ มีเกณฑ์ที่จะตัดสินใจเดินทางร่วมกัน หรือว่าไปไหนมาไหนร่วมกัน เป็นการเดินทางต่างประเทศ หรือว่าต่างจังหวัดก็ได้ด้วยเช่นกันค่ะ เหมือนกับว่าในช่วงนี้อะค่ะ ไม่ค่อยจะดูแลกันสักเท่าไหร่นะคะ เป็นการดูแลตัวเอง แล้วก็วางแผนอนาคต เราจะมาดูกันค่ะว่าแล้วความรักของคุณนะคะ ในเดือนเมษายนจะเป็นไปในทิศทางไหนกันบ้างนะคะสำหรับเรื่องราวของความรักของคุณนะคะ ดูเหมือนว่าการเทคแคร์ดูแลกันมันไม่ค่อยมีอะค่ะ คือตัวคุณเองอะค่ะ ค่อนข้างที่จะใส่ใจแล้วก็ดูแลแฟนนะคะ แต่ว่าส่วนตัวของเขาเองอะค่ะ เหมือนกับว่าใส่ใจแล้วก็ดูแลตัวเองนะคะ มากกว่าที่จะดูแลคู่ ซึ่งเขาเองเนี่ยเน้นที่ความสุขของตัวเอง หรือว่าความต้องการของตัวเองมากกว่า ก็เลยเหมือนกับว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่เท่ากันนะคะ คือการรับการให้มันไม่เท่ากัน มันก็เลยรู้สึกว่าอาจจะมีการน้อยใจบ้าง หรือว่าเสียใจบ้างในบางพฤติกรรมบางเหตุการณ์นะคะ ถ้าอยากจะแนะนำอะไรบ้างไหมคะ เกี่ยวกับสถานการณ์แบบนี้ค่ะสิ่งที่ไพ่อยากจะบอกนะคะ ก็คือว่าอยากให้ปรับตัวเข้าหากันค่ะ เวลามีอะไรก็พูดคุยกันแชร์กันนะคะ ปรึกษากัน มันจะทำให้ความรักมันโดดเด่นมากขึ้น แล้วก็มีความอบอุ่นมากขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างนะคะ อยากจะให้ชาวราศีกุมภ์อะค่ะ เป็นตัวของตัวเองนะคะ แล้วก็ดูแลใส่ใจตัวเอง ไม่ใช่แค่ภายในนะคะ แต่ว่าเป็นรูปลักษณ์ภายนอกได้ด้วยเช่นกันค่ะ มันจะทำให้ความรักของคุณนะคะ หวานชื่นขึ้นมานะคะ แล้วก็ทำให้เหมือนจุดติดไฟขึ้นมาอีกครั้งหนึ่ง หรือว่าเติม passion ให้กัน เติมความหวานให้กันนะคะ ยังไงก็ลองดูนะคะ ชาวราศีกุมภ์ จบไปแล้วนะคะสำหรับดวงของพวกคุณค่ะในเดือนนี้นะคะ ทั้งการงานการเงินและความรักค่ะ ก็อยากจะขอบคุณนะคะสำหรับทุกคนค่ะ ที่ติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันนะคะ มิมี่ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ทุกๆคนนะคะ สนับสนุนแล้วก็อยู่เคียงข้างกันค่ะ ส่วนคนนะคะที่อยากจะดูดวงส่วนตัวหรือว่าอยากได้รับคำปรึกษานะคะ ทั้งในเรื่องการงานการเงินความรักหรือว่าชีวิตส่วนตัวในด้านอื่นๆค่ะ ก็สามารถทักไลน์มาได้นะคะ ที่ ไลน์แอดของมิมี่ค่ะ ตอนนี้เราก็มีบริการดูดวงนะคะ แบบถามตอบโทรคุยให้คำปรึกษานะคะ หรือว่าจะให้ไพ่เล่าเรื่องในแบบคลิปวิดีโอก็ได้ค่ะ แล้วเจอกันนะคะทุกคนวันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีค่ะ